สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับคุณครูมีนนะคะ นักเรียนได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.5 เล่ม 1 ของอักษรมาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องแรงในชีวิตประจำวันค่ะ ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะมาให้นักเรียนมาทำนะคะ เป็นกิจกรรมนำสู่การเรียนนั่นเองนะคะ ในคาบนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของแรงลัพธ์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนะคะ ที่เกี่ยวกับแรงลัพธ์กัน มาดูนะคะภาพในภาพนะคะจะเป็นงานกีฬาสีค่ะนักเรียน ในงานกีฬาสีเนี่ยประจำปีของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีการแข่งขันชักเย่อนะคะ ระหว่างทีมสีฟ้ากับทีมสีแดง ซึ่งมีสมาชิกภายในทีมทีมละ3คน โดยสมาชิกแต่ละคนภายในทีมได้ออกแรงในการดึงเชือกเท่าๆกัน คุณครูก็ยืนตัดสินอยู่เห็นไหมคะตรงกลางนะคะ มีฝั่งทีมสีอะไรบ้าง มีทีมสีฟ้าและทีมสีแดงนะคะ เรามาดูทีมสีฟ้ากัน ทีมสีฟ้าพูดว่าอะไรคะ พวกเราช่วยกันออกแรงให้มากขึ้นหน่อย เพื่อนๆก็บอกว่าสู้ๆ หุยเล่หุย ส่วนทีมสีแดงยอมไหมคะ ทีมสีแดงก็ยังไม่ยอมนะ ก็บอกว่าพวกเราอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ ผู้หญิงก็บอกว่าไม่ยอม สู้ๆนะคะ เห็นไหมคะ มีการชักเย่อกันอย่างสนุกสนานเลย ทีนี้ เราก็ต้องมาใช้ความรู้นะคะ ทางด้านวิทยาศาสตร์ตอบคำถามกันดีกว่านะคะมา หากทีมสีฟ้านะคะ และทีมสีแดงดึงเชือกนะคะ ด้วยแรงที่เท่ากัน เชือกจะเคลื่อนที่หรือไม่เพราะเหตุใด ถ้าดึงไปเท่ากัน นักเรียนคิดว่าเคลื่อนที่ไหมคะ ข้อ1คือไม่เคลื่อนที่ค่ะ ไม่เคลื่อนที่ เพราะ แรงทั้งสองด้านเป็นไงคะ แรงทั้งสองด้าน มีทิศทาง อีกเส้นหนึ่งไปทางขวา อีกเส้นหนึ่งไปทางซ้ายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือมีทิศทาง มีทิศทางคนละด้าน นะคะ และเป็นยังไงเอ่ย ทำให้ มันหักล้างกันเนาะ ทำให้แรงหักล้างกัน ทำให้แรงหักล้างกัน เชือกเลยจะไม่เคลื่อนที่นะคะ เชือกไม่เคลื่อนที่ ถัดไปค่ะ ข้อ 2 นะคะ หากกรรมการให้ทีมสีแดงเพิ่มสมาชิกได้ 2 คน ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เพราะเหตุใดคะ ตอนนี้มีสีแดงมีกี่คน 3 คน ฟ้า 3 คน ทีนี้ถ้าเขาบอกว่าเนี่ยมาเพิ่มสมาชิกทีมสีแดงอีก 2 คน เป็นไงคะ แรงก็จะเยอะเยอะขึ้นนะ เชือกจะเคลื่อนที่ไปทางไหน ทางขวานั่นเองนะคะ เราก็ตอบไปว่าผลลัพธ์ก็คือ แรง ทีมสีแดง จะมากขึ้น เชือกจะไปทางสีแดงนั่นเองนะคะ เชือกจะเคลื่อนที่ไปทางสีแดง เคลื่อนที่ไปทาง สีแดง ถัดไปค่ะ ข้อ 3 นะคะ หากต้องการทำให้เชือกมีการเคลื่อนที่ไปฝั่ง ทีมสีฟ้า นักเรียนคิดว่าต้องทำยังไงคะ ก็เพิ่มจำนวนคนค่ะ เพิ่มจำนวนคนในฝั่งสีฟ้า ในฝั่ง สีฟ้าให้มากขึ้น นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักนิยามของแรงลัพธ์กันดีกว่า เห็นไหมคะ มีเด็กผู้ชาย2คนกำลังทำอะไรเอ่ย ในรูป กำลังดันรถใช่ไหม โอ้โห กำลังช่วยกันเข็นรถเลย คือดันรถนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้ง2คนเนี่ยทำแบบนี้มันเกิดแรงลัพธ์ แรงลัพธ์คือทั้งคู่เป็นไงคะ ช่วยกัน นักเรียนคิดว่าระหว่างถ้ามีคนเดียวอ่ะผลักรถกับมี2คนผลักรถ อันไหนจะเคลื่อนที่ได้เร็ว แล้วก็ เคลื่อนที่ได้มากกว่ากัน ก็คือจะต้องเป็น2คนใช่ไหม เพราะแบบนี้แหละเราเลยเรียกว่าแรงลัพธ์ไงคะ แรงลัพธ์คือ ผลรวมของแรงตั้งแต่2แรงขึ้นไปค่ะ ร่วมกันกระทำต่อวัตถุเดียวกัน แล้วมีผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเคลื่อนที่นะคะ ไปตามผลของแรงลัพธ์นั้น ถัดไปนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องมีการมาเขียนแผนภาพนะ เรื่องนี้ก็คือเราจะต้องมีเส้นแรงอะมา เราจะต้องมาดูวิธีการเขียนก่อนมา เขียนหัวลูกศรนะคะ แสดงทิศทางของแรง และเขียนความยาวค่ะ ความยาวของลูกศรเนี่ยจะแสดงค่า โดยที่จะแสดงทั้งค่าแล้วก็เป็นขนาดของแรงด้วย เป็นขนาดของแรงที่เรากระทำต่อวัตถุนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราออกแรงน้อยเป็นไง ลูกศรจะสั้นหรือยาว ออกแรงน้อยลูกศรก็จะต้องสั้น แต่ถ้าเราออกแรงมาก โห ออกแรงอย่างเยอะเลย เพราะฉะนั้นลูกศรจะต้องยาวนะคะ ดอกจันไว้นะ อย่าลืมนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การออกแรงเนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะ เนี่ยมันจะมีผลของแรงลัพธ์เนี่ยทั้งหมดอยู่ด้วยกันเนี่ย3กรณี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กรณีที่1เนี่ย แรง2แรงขึ้นไปมีทิศทางเดียวกัน มากระทำต่อวัตถุเดียวกัน ค่าของแรงลัพธ์จะเป็นยังไงคะ ก็จะต้องมีการมารวมกันใช่ไหม เพราะว่าอย่างเช่นในภาพเห็นไหมนักเรียน มีแรงที่1กับแรงที่2 ทั้ง2คนเป็นยังไงคะ ช่วยกันผลักตู้ เป็นตู้เสื้อผ้านะ ช่วยกันผลัก แรงก็จะต้องมารวมกันค่ะ จะเท่ากับผลรวมค่ะนักเรียน ผลรวม ของแรงทั้งหมด ของแรงทั้งหมด และแรงลัพธ์นะคะ จะมีเป็นไงคะ ทิศทางเป็นไง ทิศทางเนี่ยผลักไป เนี่ยเป็นไงคะ ทิศทางก็จะไปทิศทางเดียวกับ จะมีทิศทาง เดียวกับ แรงที่มากระทำต่อวัตถุ ที่มากระทำต่อวัตถุ นักเรียนลองดูภาพข้างๆ นี่ ในกรอบสีม่วงนะคะ เห็นไหมคะ แรงที่1กับแรงที่2มารวมกัน ทำให้เกิดแรงลัพธ์เป็นเส้นสีแดงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางไหนนักเรียน ช่วยกันดันแบบนี้ วัตถุต้องเคลื่อนที่ไปทางฟืดทางขวานั่นเองนะคะ ไปค่ะ ต่อไปเป็นกรณีที่2บ้าง กรณีที่2นะคะ นักเรียนลองดูซิ เขาทำอะไรกันอยู่ ดันใช่ไหม เสื้อเหลือง เสื้อสีเหลือง นักเรียนเสื้อสีเหลืองเขาดันตู้ไปทางขวา ส่วนนักเรียนอีกคนนะคะ เสื้อสีม่วงก็ดันตู้เหมือนกัน แต่ดันไปทางซ้าย แสดงว่าทิศทางเป็นไงคะเนี่ย เขาตรงข้ามกัน แรงทั้งสองแรงนะคะ มีขนาดไม่เท่ากัน มีทิศทางตรงข้าม นักเรียนขีดตรงนี้ก่อน มีทิศทางตรงข้ามกัน มากระทำต่อวัตถุเดียวกัน แรงลัพธ์จะได้จาก แรงลัพธ์จะได้จากการหักล้างของแรงทั้งสองบางส่วน การหักล้าง ก็คือการลบกันนะคะ การหักล้าง กัน ของแรง ทั้งสอง บางส่วน โดยแรงลัพธ์เนี่ยก็จะมีทิศเดียวกับทิศทางของแรงที่มีมากกว่าค่ะ จะมีทิศทาง เดียว กัน กับ ทิศทาง ของแรง ที่มีมากกว่า นักเรียนลองดูซิ ลองดูภาพกันอีกทีค่ะ เห็นไหมคะ เสื้อเหลืองเนี่ยมีแรง นักเรียนเห็นเส้นแรงเนาะ ยาวใช่ไหมคะ แสดงว่ามีแรงมากกว่าเสื้อสีม่วง เสื้อสีม่วงเนี่ยมีแรง2เนี่ย แรง2คือน้อยกว่า เพราะฉะนั้นวัตถุจะเคลื่อนไปทางไหนคะ เรามาวาดสิแรงที่1ดูในกรอบสีม่วงนะคะนักเรียน ไปแบบนี้ แรงที่2ผลักมาอย่างนี้ แสดงว่าพอหักล้างกันแล้ว แรงลัพธ์เราเหลือเท่าไหร่คะ เหลือแค่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวัตถุจะเคลื่อนไปทาง ขวานั่นเอง โอเค ถัดไปค่ะ เป็นกรณีที่3 กรณีที่3เนี่ย แรงทั้งสองเลย มีขนาดเท่ากัน เห็นไหมคะว่าเสื้อสีเหลืองนะคะ ก็ผลักไปเต็มแรงเลย เสื้อสีม่วงบอกฉันก็ไม่ยอมแล้วฉันก็ผลักเต็มแรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแรงทั้งสองดันเท่ากัน ผลักเท่ากันปุ๊บ แต่มีทิศทางตรงกันข้ามกันค่ะ แล้วก็กระทำต่อวัตถุเดียวกันด้วย นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราผลักไปเท่ากัน เท่ากัน วัตถุจะเป็นไงคะ เคลื่อนที่ไหม ไม่เคลื่อนที่ วัตถุจะหยุดนิ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าทั้งสองถูกผลักกันแล้วแรงเนี่ยหักล้างกันทั้งหมดเลยนะ ไม่เหลือแล้วใช่ไหม ไม่เหลือแรงแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเขียนสรุปพร้อมกัน แรงทั้งสอง นักเรียนขีดไว้ก่อนเนาะ มีขนาดเท่ากัน อันนี้ในกรณีที่มีขนาดเท่ากันนะคะ และมีทิศทางตรงข้ามกัน มากระทำต่อวัตถุเดียวกัน จะทำให้ นะคะ แรงเนี่ยหักล้างกันค่ะ แรงหักล้างกันทั้งหมด แรงหักล้างกันทั้งหมด แรงหักล้างกันทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมด แรงที่กระทำนะคะ แรงลัพธ์เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ แรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับ0เนี่ยผลักซ้ายกับขวาเท่ากัน แรงลัพธ์เป็น0นะคะ เขียนไปด้วยนะ แรงลัพธ์ จะมี ค่าเป็น 0 วัตถุเคลื่อนที่ไหมคะ วัตถุไม่เกิดการเคลื่อนที่ วัตถุ ไม่เกิด การเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นวัตถุจะอยู่นิ่งๆ การที่เกิดแบบนี้วัตถุจะอยู่นิ่งนะคะ มาดูรูปสีม่วงกัน รูปสีม่วงเห็นไหมเราก็ว่าสิแรงคนที่1ออกไปเท่านี้ แรงคนที่2ก็ออกไปเท่ากันเพราะฉะนั้นอย่าลืมแรงลัพธ์มีค่าเป็น0วัตถุ ไม่เคลื่อนที่นะคะ ถัดไปค่ะนักเรียนก็เอ๊ะแล้วเราจะวัดแรงได้ยังไงอะคะคุณครู แรงที่กระทำต่อวัตถุ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามากหรือน้อยเรามีเครื่องวัดค่ะนักเรียนเราใช้อะไรมาวัด มา ก็คือใช้การวัดแรงนะที่มันกระทำต่อวัตถุน่ะเราจะใช้เครื่องชั่งสปริงค่ะวัดค่า ของแรงโดยมีหน่วยเป็นนิวตัน ตามชื่อของเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองผู้ที่ทำการศึกษาเรื่องแรงและผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงโลกนะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันไปนั่งอยู่เนาะไปนั่งอยู่ใต้ต้นอะไรเอ่ย ได้ต้นแอปเปิลใช่ไหมคะแล้วร่วงลงมาแอปเปิลร่วงมาเขาก็เลย ไปศึกษาต่อนะคะทำให้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ มาดูเครื่องชั่งสิเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถวัด เนาะ วัดค่าของแรงต่างๆได้ ค่ะมาดูประโยชน์ของแรงลัพธ์กันบ้างดีกว่าแรงลัพธ์เนี่ยจริงๆมีประโยชน์เยอะแยะเลยนะแต่อันนี้เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างมาแล้วกันนะคะว่ามีประโยชน์ด้านไหนบ้าง นะมาย้อนวัยกันดีกว่าเรามาย้อนวัยย้อนไปนานเลยนะในการคมนาคมในสมัยก่อน ใช้อะไรคะเราจะสังเกตเคยดูในหนังใช่ป่ะหนังพีเรียดย้อนยุคพวกนี้ค่ะ บางทีก็จะมีวัวเนาะใช้วัวออกแรงลากเกวียนก็ได้หรือเป็นรถม้าก็ได้ใช่ไหมคะ การคมนาคมในสมัยก่อนนะคะหรือว่าเป็นรถม้าก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะหรือเราใช้ประโยชน์ของแรงลัพธ์ในเชิงของเป็นกระถางแขวนก็ได้โดยเราจะใช้ลวดทั้งหมด3เส้นนะคะนักเรียนเราไปสังเกตดูก็ได้นะจะใช้ลวด3เส้นนะคะยึดกระถางเอาไว้นะคะก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เกิดการสมดุลนั่นเอง เห็นไหม3เส้นนี้ก็คือเราใช้แรงลัพธ์ให้มันอยู่ทำให้เกิดการสมดุลกันนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับเรื่องแรงลัพธ์นะคะมาฝากนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนลองไปดูพร้อมกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ หลังจากไปดูคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ คุณครูก็มีข้อสอบมาฝากนักเรียนด้วยค่ะ เดี๋ยวมาช่วยคุณครูทำพร้อมกันเลยนะคะ มาค่ะ หากใช้ม้า 3 ตัวนะคะ มาลากรถม้า 1 คัน จะเกิดแรงลัพธ์กี่แรง โห อันนี้นักเรียนตอบได้เลยเนี่ย ข้อนี้ใช่ไหม คือแรงลัพธ์เนี่ยมันคือแรงที่เกิดจากการที่เรารวมเนาะ รวมหรือหักล้างก็ได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยของแรงทุกแรงมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่กี่แรง1แรงนะคะ แรงลัพธ์จะมีแรงเดียวเนาะ ถัดไปค่ะ การออกแรงนะคะ ของภาพใดเกิดแรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์ของแรงเนี่ยจะเกิดการหักล้างกัน มาดูสิ มีภาพ 1 2 3 4 ตอบเลยค่ะนักเรียน หักล้าง หักล้าง แสดงว่าทิศทางต้องเป็นยังไงคะ ทิศทางต้องตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นในภาพนี้ 1 2 3 4 อันไหนมีทิศทางตรงกันข้ามบ้าง เดี๋ยวเราจดก่อนว่าทิศทางตรงกันข้ามกัน ทิศทางตรงกันข้ามกัน ตอบเลยค่ะนักเรียน ด้วยความมั่นใจ ตอบข้อ 4 นั่นเองค่ะ ในขนาดข้อที่ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เนี่ย จะเป็นทิศทางเดียวกัน ก็จะยิ่งเสริมใช่ไหม ยิ่งเสริมแรงนะคะ ทำให้เคลื่อนที่ไปในทางทิศนั้นๆได้มากขึ้น ถัดไปค่ะ รถลากจูงนะคะ ออกแรง 1,000 นิวตัน ลากรถที่ตกหล่มค่ะ โดยเจ้าของรถช่วยออกแรง 100 นิวตัน ผลักท้ายรถ เนื่องจากเครื่องยนต์ไม่ทำงาน ทำให้ลากรถขึ้นจากหล่มได้พอดี ถ้าเจ้าของไม่ช่วยออกแรงผลักรถที่ตกหล่ม รถลากจูงต้องออกแรงเท่าใด จึงจะสามารถลากรถขึ้นจากหล่มได้ นักเรียนต้องนึกภาพตามนะ มีรถติดอยู่ในหล่มนะ รู้จักหล่มเนาะ เป็นแบบหลุมอย่างเงี้ย แล้วรถก็ติดอยู่ในนั้น ก็เลยต้องมาเอารถมาลาก ตอนแรกรถเนี่ยลากเท่าไหร่ 1,000 รถก็ยังไม่ขึ้น เจ้าของเลยอ้าวลงไปออกแรงช่วยดันไปอีก 100 นิวตัน นะคะ รถก็เลยขึ้นได้ แสดงว่าถ้าสมมติว่าตอนนั้นเจ้าของแบบไม่ช่วยยืนอยู่เฉยๆ รถจะต้องออกแรงลากเท่าไหร่คะ รถลากจูงอะค่ะ ถึงจะดึงได้ ก็คือต้องเป็น 1,000 นิวตัน N คือตัวย่อของนิวตันนะคะ นักเรียน เป็นหน่วยย่อนะ เราเขียนย่อได้เป็น N ใหญ่นะคะ บวกกับ 100 นิวตัน เป็นเท่าไหร่นักเรียน บวกเลขมา ไหน ติ๊กต๊อก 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 ได้ 1,100 นิวตันนั่นเองค่ะ ตอบข้อ 2 นั่นเองนะคะ นักเรียน มาค่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ นักเรียนมา เป็นภาพค่ะ ภาพการแข่งขันลากวัตถุที่มีน้ำหนักและขนาดเท่ากันของผู้แข่งขัน 2 ทีม มีทีมที่ 1 นะ มีผู้แข่งขัน 3 คน ส่วนทีมที่ 2 ก็มี เป็น D นะคะ เป็นคนเดียว ถ้า D ของทีมที่ 2 ออกแรง 1,800 นิวตัน เดี๋ยวเราขีดไว้ก่อนนะ เขาให้เลขอะไรเรามานะคะ 1,800 นิวตัน ทำให้วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ ผู้แข่งขันทีมที่ 1 จะต้องออกแรงอย่างน้อยคนละกี่นิวตัน จึงจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ ทีนี้ทีมที่ 2 เนี่ย เขามีคนเดียว เขาใช้แรง 1,800 นิวตัน คนเดียว ทีนี้เราก็ทีมที่ 1 เนี่ย เราก็ควรที่จะต้องมีเท่าไหร่คะ ถึงจะเคลื่อนที่ได้ เพราะวัตถุเท่ากันนี่ ก็ควรที่จะต้องมี 1,800 นิวตันเหมือนกัน ต่อทีมนะ อันนี้คือพูดถึงต่อทีม แต่ทีมที่ 1 เรามีกี่คน มี 3 คน แสดงว่าเราก็ต้องไปหาร 3 หาร 3 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 600 นิวตันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่ 1 เนี่ย A B C เนี่ยคนละ 600 6 บวก 600 บวก 600 ได้ 1,800 เท่ากัน เพราะฉะนั้นตอบเลยค่ะ ตอบข้อ 4 นะคะ คืออย่างน้อยเนี่ยคนละ 600 นิวตันนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแรงลัพธ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป.5 เล่ม 1 ของอักษรค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education